ยอดอาชาราชาเสือภูเขาในไทยมีไม่ถึง 10 คัน ไก่คันนี้เลย SCOTT SCALE 935 ปี 2018
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ShortcutReview by Khcycle Thailand วันนี้กับผมคิงครับ ไม่ต้องสงสัยว่าพี่เม้งกี้คนเก่าหน้าเดิมของเราไปไหนนะครับ วันนี้พี่เม้งกี้เราทำการถือกล้องอยู่ด้านหลังนั่นเอง แล้ววันนี้ไม่ต้องแปลกใจทำไมบรรยากาศไม่เหมือนเดิม เพราะว่าเราอยู่กันที่ Herobikeshop Skylane นั่นเอง ซึ่งเป็นร้านจำหน่ายจักรยาน ที่มีทั้งบริการจำหน่ายจักรยาน มีชุดอะไหล่ซ่อม และยังมีบริการ service จักรยานที่ด้านหลังของผมนั่นเอง ซึ่งร้าน Herobikeshop นี่อยู่ใกล้ๆกับสกายเลนหรือสนามเจริญสุขมงคลจิตห่างกันแค่ 3 กิโลเมตรนั่นเอง ไม่ว่าคุณจะนำรถมา service ก่อน หรือว่าปั่นจักรยานเสร็จแล้วค่อยมา service ก็ได้ในราคาที่ย่อมเยา และวันนี้ ผมจะพาทุกท่านไปรู้จักกับเจ้าจักรยานที่อยู่ด้านหน้าของผมนั่นเอง กับเจ้า SCOTT SCALE 935 ซึ่ง exclusive มากๆ เพราะว่าเรานำเอาเข้ามาจำหน่ายไม่ถึง 10 คันในประเทศไทยนะครับ แล้ววันนี้เจ้า SCOTT SCALE ตัวนี้จะมีรายละเอียดเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ ครับผมก่อนที่เราจะไปทำความรู้จักกับเจ้า SCOTT SCALE 935 คันนี้นะครับ ผมขอพาทุกท่านไปรู้จักกับเจ้า SCOTT SCALE ก่อนว่ามีประวัติความเป็นมายังไงนะครับ เฟรมเจ้า SCOTT SCALE ถูกออกแบบโดยวิศวกร จากสกอตนะครับ ร่วมกับนีโน่ชูเตอร์แชมป์โลกเสือภูเขาของเรานั่นเองนะครับทำให้ได้เจ้าตัวเฟรมของเจ้า SCOTT SCALE ออกมานะครับ เรียกสั้นๆ ง่าย ๆ ว่าเจ้า SCOTT SCALE นี้ก็คือเป็นรถที่ถูกออกแบบโดยแชมป์โลกก็ไม่มีผิดครับ เริ่มจากเจ้าตัวเทคโนโลยีเฟรมนะครับของเจ้า SCOTT SCALE เทคโนโลยีเฟรมของเจ้า SCOTT SCALE นะครับถูกออกแบบและผลิตโดยเทคโนโลยี IMP ซึ่งเป็นการขึ้นรูปแบบพิเศษของคาร์บอนนะครับ เอกสิทธิ์เฉพาะของสกอตนะครับ โดยมีการวางชั้น layer ของคาร์บอนที่แตกต่างกันไปในแต่ละส่วนทำให้เราได้ความทั้งความแข็งแรงและความเบานะครับ เป็นจุดเด่นนะครับของเทคโนโลยีนี้ และเกรดของคาร์บอนนะครับของสกอตนะครับจะมีอยู่ 3 เกรดด้วยกันนะครับ โดยเกรดบนสุด top สุด high-end เลยที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกจะเป็นเกรด HMX นะครับ และตัวรอง top นะจะเป็นเกรด HMF ซึ่งเหนือกว่าคาร์บอนทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับ และเกรดของคาร์บอนชุดเริ่มต้นนะครับ จะเป็นตัว MF ทั่วไปนะครับ เรายังมีเทคโนโลยี SDS2 นะครับ ซึ่งเป็นการแบ่งโซนของตัวคาร์บอนนั่นเอง จะแบ่งโซนออกเป็น 2 โซน ได้แก่ Comfort Zone แล้วก็ Stiff Zone ครับ โดยที่ Comfort Zone จะอยู่ที่ช่วงบนของตัวเฟรมนะครับ ตั้งแต่คอเฟรมไปจนถึงหางหลังเลย จะอยู่ที่ด้านบน Comfort Zone จะสามารถ ช่วยซับแรงกระแทกที่เกิดจากพื้นถนนนะครับ หรืออุปสรรคต่างๆ ที่จะส่งมาถึงตัวเรานะครับ ได้ส่วนหนึ่งนะครับ ให้ความนุ่มสบายที่มากกว่าคาร์บอนทั่วๆไปนะครับ เพราะว่าส่วนของ Comfort Zone นี้จะมีการให้ตัวของคาร์บอนที่มากกว่านั่นเอง กลับกันนะครับในส่วนของ slip zone ส่วนของ slip zone นี้จะมีความแข็งแรงของคาร์บอนที่มากกว่า คาร์บอนทั่วๆไปนะครับทำให้เราสามารถส่งแรงจากขาของเราที่ลงไปที่บันไดนะครับและไปถึงล้อโดยไม่มีการถูกตัดทอนเลยก็คือว่าเราใส่แรงเท่าไหร่รถจะได้แรงจากเราเต็มที่นั่นเองนะครับทำให้เราสามารถพุ่งทะยานไปได้เร็วกว่าคู่แข่ง ในตอนที่เราแข่งขันหรือบนท้องถนนนั่นเอง ครับผมและจากเมื่อกี้นะครับที่ผมได้พูดถึงเทคโนโลยีของเจ้า SCOTT SCALE ไปทีนี้เรามาดูรายละเอียดของเจ้า SCOTT SCALE 935 คันนี้กันนะครับ ตัวเฟรมของเจ้า SCOTT SCALE 935 คันนี้นะครับได้เทคโนโลยีจาก รุ่นพี่นะครับจาก SCOTT SCALE รุ่นอื่นมีอยู่ในคันนี้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีการผลิตแบบ IMP หรือว่า SDS2 ที่เป็นการแบ่งโซนของคาร์บอนนะครับคันนี้ก็จะมีให้หมดเลย คันนี้นะครับจะเป็นเกรดคาร์บอนที่เป็นชนิด HMF นะครับซึ่งเป็นตัวรองท็อปและเหนือกว่าคาร์บอนทั่วๆไปในท้องตลาดอยู่แล้วจึงมั่นใจได้ว่าเทคโนโลยีของคันนี้นะครับเหนือกว่าคู่แข่งทุกการแข่งขันแน่นอนครับ และทีนี้จากตัวเฟรมของเรานะครับ ยังพิเศษกว่านั้นนะครับ เดี๋ยวดูจากสีที่แบบเด่นตระหง่านตาจากที่ท่านผู้ชมมองมานะครับตัวสีเทคโนโลยีของสกอตในนี้ครับก็จะมีการพ่นสีแบบพิเศษเอกสิทธิ์ของเฉพาะสกอตเช่นกันนะครับซึ่งให้ความเบาและความทนทานของชุดสีนะครับมากกว่าท้องตลาดทั่วไป และตัวสีนี้ยังมีความเบามากกว่า สีทั่วไปในท้องตลาดถึง 60% นะครับ ซึ่งจะเด่นตระหง่านอย่างนี้อยู่และทนทานมากครับผม และทีนี้จากตัวเฟรมนะครับเราไปดูส่วนต่อไปกันที่ตัวโช้คของคันนี้นะครับจะเป็นโช้คของ RockShox นะครับรุ่น Judy นะครับ เป็นโช้คแอร์นะครับโซโล่เป็น Solo Air นะครับผมซึ่งเป็นโช้คแอร์ซึ่งให้การแข่งขันนะครับ สามารถพร้อมแข่งขันได้เลยเพราะเป็นโช้คแอร์อยู่แล้วมีการตอบสนองที่ดี แล้วต่อไปเรามาอยู่ที่ชุดขับเคลื่อนกันชุดขับเคลื่อนของเจ้า SCOTT SCALE 935 คันนี้นะครับจะเป็นตัวของ NX1 นะครับเป็นยี่ห้อ SRAM 11 speed ซึ่งตอนรถคันนี้นะครับเปิดตัวมาในปี 2018 รถคันนี้จะเป็นรถของที่ใช้ในการแข่งขันเลย ซึ่ง 11 speed คันนี้ก็เพียงพอต่อการแข่งขันแล้วคันนี้ครับผมมองว่ามันเพียงพอแล้วต่อการแข่งขัน สามารถใช้คันนี้แข่งขันได้เลยและตัวชุดสับจานคันนี้นะครับไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมีแค่สับจานเดียว เพราะว่าในปัจจุบันนะครับ รถที่เขาใช้แข่งขันพวกระดับโลกอย่างเงี้ยครับพวกเสือภูเขาจะเหลือสับจานเดียวเพราะเรื่อง ด้วยน้ำหนักของรถครับ เป็นการลดน้ำหนักของตัวชุดขับเคลื่อนแล้วก็ลดปัญหาเรื่องโซ่ตกครับ ทำให้แบบเวลาเราปั่นนี้ครับเราไม่ต้องมาพะวงหน้าว่าชุดสับจานหน้าโซ่เราจะตกไหมเราแค่แบบปั่นไปเรื่อยๆแล้วก็ไป เปลี่ยนเกียร์ด้านหลังเอาให้เหมาะกับสภาพถนน หรือว่าสภาพภูเขาในช่วงนั้นๆสำหรับการแข่งขันก็เพียงพอแล้ว ชุดอะไหล่หรือว่าชุด support ต่างๆ ทั่วทั้งคันนะครับ ที่เหลือ โดยหลักแล้วของรถคันนี้นะครับจะเป็นของ Syncros ซึ่งถามว่าทำไมใช้ Syncros เพราะว่า Syncros เป็นแบรนด์ลูกของสกอตครับ ซึ่งผลิตตัวชิ้นส่วนอะไหล่มาเพื่อ support รถของสกอตอยู่แล้วทำให้ได้ความ smooth ของ การใช้งานต่างๆที่ดีนะครับผม คันนี้นะครับ ปกติตอนที่นำเข้านะครับ เพราะว่าคันนี้เป็นคันที่ Exclusive มาเข้าไทยไม่ถึง 10 คันนะครับ ราคาตอนเปิดตัวใหม่ๆ เมื่อปี 2018 เนี่ยจะราคาอยู่ที่มันแสนต้นๆนะครับ หรือแสนกว่าบาทนั่นเอง แต่ว่าตอนนี้ Exclusive นะครับสำหรับร้าน Hero Bike นะครับ มีเฉพาะที่ Hero Bike ที่เดียว ในราคาพิเศษนะครับ 70,000 มีทอนครับ แต่ว่าราคาเท่าไหร่นั้นต้องโทรสอบถามที่ร้าน Hero Bike นะครับ ที่เบอร์ 0865526413 ครับ หรือว่าจะมาที่หน้าร้านก็ได้นะครับผมที่ร้าน Hero Bike Shop นะครับ Skylane อยู่ใกล้ๆกับสนามเจริญสุขมงคลจิตนะครับ ห่างเพียง 3 กิโล หรือว่าถ้าเกิดเรามาจากทางเส้นพัฒนาการนะครับ ตัวร้านจะอยู่ทางขวามือนะครับ ก่อนถึงแยกไป สนามสุขมงคลจิตนะครับผม และนี่คือทั้งหมดของเจ้า SCOTT SCALE 935 ในวันนี้นะครับ ในรอบหน้าจะเป็นตัวรถคันไหนหรือจะเป็นอะไรสามารถติดตามได้ทาง ShortcutReview by Khcycle Thailand นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ